สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันอีกแล้วนะคะ พบกันเช่นเคยนะคะที่ อ่าเต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถกระบะ All New นะคะ สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะใหม่มากเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า มาค่ะ เรามาดูตัวรถกันเลย นี่นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็น อ่าเป็นโฉมตัว เอส นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าธรรมดาส่วนสัญลักษณ์อีซูนะคะ ก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็จะมีไฟ นี่นะคะ ให้คุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็นตัว เอส นะคะ คุณลูกค้าปี สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับคันนี้ อ่าพร้อมลงล้อให้คุณลูกค้าลงแม็ก ให้คุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับคันนี้อยากจะบอกว่ารถสภาพเลี่ยมสภาพป้ายแดงนะคะ รถสวยมากนะคะ คุณลูกค้า หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ชมรถตัวจริงได้ที่อ่าเต็นท์รถทรงพลรวมยนต์นะคะอ่าเต็นท์จะอยู่สี่แยกไฟแดงหนองเสือค่ะ เข้าเมืองกาญนะคะ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มาค่ะ นี่นะคะเราก็เราก็จะได้กันสาดจากคันนี้ด้วยนะคะ ที่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะ มือเปิดนะคะ ก็จะเป็นธรรมดานะคะ ยังไม่เป็นโครเมียมเพราะว่าเป็นตัว เอส นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เรามาดูด้านท้ายตัวรถกันเลย ด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็จะเป็นไฟ โฉมตัว เอส นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว ดี ดี ไอ นะคะ ตัว เอส เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะสำหรับคันนี้ ราคาไม่แรงนะคะ แล้วแถมลงแม็กมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ออกรถกับเรานะคะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี สี่สิบห้า วันค่ะ มีฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าทางเต็นท์เราตอนนี้นะคะกำลัง กำลังจัดโปรโมชั่นเด็ดๆให้คุณลูกค้าอีกนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะเรามาดูด้านในตัวรถกันเลย มาค่ะ เรามาดูด้านในตัวรถกันเลย ด้านในนะคะ ภายในนะคะ จะเรียบ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำสำหรับคันนี้เนาะ เป็นตัว เอส โฉมตัว เอส สภาพภายในนะคะ ไม่กริบสภาพป้ายแดงเลยค่ะ นะคะพวงมาลัยค่ะพวงพวงพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นอ่าแบบธรรมดาให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็จะมี อ่าคันนี้นะคะเป็นหกเกียร์นะคะ นี่นะคะเราด้านด้านในตัวรถนะ รถสวยมากนะคะ คุณลูกค้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับคันนี้ รถใหม่มาก ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตู All New นะคะ All New สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตอนนี้นะคะ อ่า ที่ร้านเรานะคะได้มีมาจอดให้ลูกค้าไว้แล้วนะคะ เรียกจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับ อีซุซุดีแม็ก สี่ ประตูนะคะ มีเท่าไหร่ก็คือหมด หมดเลยนะคะ แค่รถมาวันแรกลูกค้าก็จองรถกันแล้วค่ะ ค่ะสำหรับ อ่า อีซูซุคันนี้นะคะ อ่า ปี สองพันยี่สิบ All New สี่ ประตู เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถสวยมากนะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า ห้า สี่ หก ค่ะ อย่าลืมนะคะ กด กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปเด้อ
เวลาเธอถ่ายเธอใส่หูฟังเธอเวลาพูดอะมันไม่ได้ยินของมิ้นน่ะ